สบายดีป้าลุง พบช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้เฮากะใกล้สิฮอดเถียงแล้วป้าลุงเอ้ย ออกมาหลิ้นนำแสบน้อย หากกะบ่มีของฝากดอกป้าลุงเอ้ย ออกมาหลิ้นนำเพิ่นซื่อๆ ตอนนี้กำลังสิฮอดเถียงป้าลุง ข้าวเขาเจ้างามอีหลีป้าลุงเอ้ย เขียวคักขนาด แตกกกแตกกอ โอ้ หนทางอยู่นากะบ่อยากงามปานใด <laughs> งามแต่ข้าวป้าลุงเอ้ย หนทางบ่อยากงาม กล้องกะสิสั่นแหน่เด้อป้าลุงเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ มื้อนี้มาผู้เดียว อ้ายหำแหล่บ่ได้มานำป้าลุง หนทางกะเปื้อนๆ หลังจากบ่ได้มาเหิงป้าลุงเอ้ย มามื้อใดก็ มื้อวานมื้อซืนนี่ป้าลุงเอ้ย มาก็บ่เห็นแสบน้อย แสบน้อยบ่อยู่ มาบัดนี้จักว่าสิบ่เห็นเพิ่นนี่บ่จัก โอ้ ทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดนาหว่านเอาป้าลุงเอ้ย ข้าวแล้วมันบ่งาม มีแต่หญ้าป้าลุง เขาเจ้าเฮ็ดนาหว่านเอา แสบน้อยเพิ่นอยู่อยู่บ่เด้เนาะ คือบ่เห็นไผวะ บ่เห็นอีกแล้วป้าลุงเอ้ย บ่มีคนอยู่อีกแล้ว เพิ่นไปไสวะแสบน้อย บ่เห็นป้าลุงเอ้ย ป๊าดโธ่ อยู่ลุ่มพู้นบ่ บ่แม่นลงเลี้ยงงัวอยู่ลุ่มบ่ เออ ได้ยินเพิ่นมาแล้วป้าลุงเอ้ย พู้นน่ะ ข้อยเมือก่อนเด้อเพิ่นว่า อยู่ป่าพู้นป้าลุง ไปหาเห็ดกับแม่ ย่างมาพี้เร็ว เพิ่นมาหาเห็ดกับแม่ มาพี้ เจ้าไปไสก่อนนั่นน่ะฮะ บ่ มาแต่ไส มาแต่หาเลาะเบิ่งเห็ดแม่น้องมอสว่า พู้นน่ะ ยังอีกฮะ ป๊าดโธ่ แม่น้องมอสน่ะ สบายดีป้าลุงแต่ไกลๆเลย สวัสดีป้าลุงเร็ว เร็ว บ่เห็น
งามๆ นะลูก
สบายดีป้าลุงเร็ว ย่านป้าลุงเอ้ย
เฮ็ดด้วย
เพิ่นย่าน
จื่อว่าอีแม่ ฮะ ไอ้มดมาหาเจ้าเลยได้
เพิ่นว่าแนวใด
เออ แม่น
เพิ่นน่ะเขิน
บ่จักแล้ว
ผู้ใหญ่เขินเพิ่นน่ะ เพิ่นเขิน
เขาว่าบ่เชื่อเพิ่นว่า
เออ
ว่าเลยว่า
เขินว่านั่นบ่ฮะ หือ
อยากกินขนม
อยากกินขนม ข่อยก็บ่มีแนวมาฝากแสบเว้ย
อันเอื้อยพาหาเห็ดพุ่นน่ะมาให้
โอ้ย น้องเยี่ยมไปหาเห็ดป้าลุงเอ้ย
หาเห็ดปวก
ยังบ่คือเหลียวเบิ่งแต่เฮาฮะ บ่เห็นแต่เฮิงละเปลี่ยนบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
โทรศัพท์
อยากได้โทรศัพท์มึง โทรศัพท์ อยากได้โทรศัพท์อ้าย ว่าจังซี่ เร็ว เว้าได้ไหม สิเอาให้ เร็ว เพิ่นอยากได้โทรศัพท์ เว้าเร็ว สิเอาให้นี่ เว้า เว้าม่วนเร็ว สบายดีป้าลุงก่อน
บายป้าลุง
บายป้าลุง จะกินข้าวแล้วบ่ ฮะ
ยัง
ยังทันได้กิน อ๋อ ยัง ยัง เว้าเป็นกว่าเก่าป้าลุงเอ้ย แสบหน่อย <laughs> เขาเฮาเป็นได้ยายงามอยู่บ่ งามอยู่ยายวะ เฮ็ดหยังกินเด้เนาะ อยู่นาป้าลุงเอ้ย โอ้ แดด อยู่พี้นะมีแต่แดดกับแดดป้าลุงเอ้ย เพราะว่าอยู่บ้านทางสีเขียวมันสิมีฮ่มไม้ฮ่มหยัง มันบ่รู้สึกว่าแดด เจ้าเป็นหยังแสบ มื้อนี้ออกมาเล่นนำแสบน้อยป้าลุงเอ้ย หือ อยากได้โทรศัพท์ เพิ่นอยากได้โทรศัพท์อีก
ขึ้น ขึ้น ขึ้น
ขึ้น ขึ้น เหี่ยวอีกแล้วป้าลุง พุ่นน่ะ เฮ็ดหยังกินยาย
จักเฮ็ดหยัง ถามเฮ็ดมาหาเฮ็ดมา
ยังถามน้องเยี่ยมอยู่ น้องเยี่ยมว่าเฮ็ดยังบ่ทันมาป้าลุงเอ้ย เฮิงอยู่กาไปเฮิงแล้วเนี่ย
ไปแต่เช้าพู้นแหละ
สิมาแล้วกาวะ เขาสิมาแล้วสิถ่า
เจ้าแล้ว บ่จักจะไปกับไผ
ไปได้ฮอดชั่วโมงแล้วนี่ ฮะ โอ้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งวัดน้องเยี่ยมมาซะป้าลุงเอ้ย มาแล้วน้องเยี่ยม หึ น้องเยี่ยมมาแล้วป้าลุง ป้า ตัวเห็ด เห็ดปวก น้องเยี่ยมได้เห็ดปวก เห็ดปวกออกบ่ป้า หากต่างแต่มันอยากดอกน้อยนี่ป้าลุงเอ้ย ดอกจุ่มๆ งามๆ เลย หากต่างแต่มันอยากดอกน้อยป้าลุง คันดอกใหญ่นี่แกงหวานๆ เด้ บ่ได้
หาได้กินอยู่นะ
บ่ฮู้เด้อ น่าสิบ่ได้มั้ง เขาเคยหลาไปหามื้อเช้านี่ก็บ่ได้ น้องเยี่ยมไปใช้ก่อน น้องเยี่ยมใช้คนน่ะ ผู้ไปหาลงมาทอด เห็ดปวกป้าลุงเอ้ย นี่ดอกงามๆ เนาะ หากต่างแต่เสียดายมันจากดอกน้อยป้าลุง คนไปหาอยู่เทิงเถียง เป็นจั่งใด
เออกินข้าวแล้วแล้วทั้งหมดข่อยจะพาเฮ็ดกินข้าวแล้วบ่
จะนะ หมอสิพาเฮ็ดว่าซั่น
สบายดีป้าลุง
ได้บ่อยากหลายปานใดปะลุงเอ้ย เจ้านี่อยู่ในไสเนี่ยฮะ
อันนี้
เออ
อันนี้เรานั่งซูมเลยในกลุ่มแต่
อันนี้อันใด ป้าจะไปกับไผก็
เก็บเฮ็ดเดียวนี่นะ
เก็บเฮ็ดผู้เดียว
เออเขาเมื่อเบิด
มัน มันก็ม่วนแล้วแหละเนาะ
ไปกับน้องมิวตัวน้องมิวเป็นเมื่อเปาะ
อ๋อมันก็ม่วนแล้วน้องเยี่ยมว่ะ
เก็บเฮ็ดผู้เดียวพอมันหมู่ใหญ่เติบติ่งได้สันเนี่ย
หมู่ใหญ่บ่
แม่น
อ๋อ วันนี่จะไปไสซะแม่น้องมอส
ว่าจะไปหาเฮ็ดคือกัน
อันเดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดปะลุงเอ้ย <laughs> ย่างมาเต็มกระตา
ได้ แหวมาเฮือนมาหาสวยหนา
เฮ็ดปวกออกเด้อฮะ
แหวก็เฮือนนี่ยังบ่ทันไปสวยหนาซะ
มันจะได้แต่เช้าผู้ตกลงนี่นะ
เออได้แต่เช้าพุ่น
ปาโต อันนี้จะหาก็สวยหนาแล้วเจ้าก็ย่างออกมาเจ้าบ่ได้มาแต่หาเฮ็ด
เออ
<laughs> อันเดี๋ยวไปหาเฮ็ดว่าซั่น ต้องเยี่ยมนิดเนาะ
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
มาแวะเฮือน ถึงได้ออกมา
เขาในบ้านน่ะเขาเจ้าก็ได้อยู่บ่
ได้
เฮ็ดอันใด เออ เฮาบ่ได้กินแกงเห็ด
ว่าเมื่อแกงบ่
หึ มันหลายอยู่บ่โอ้บ่หลายปานใดปะลุงเอ้ย
กระแจเฮือนในหลุมนี่ กระเพชรไข่เก็บแต่หมู่บ้านเฮ็ดไข่ก็ได้
อ๋อ อันนี้จะเบิดแล้ว
ยังบ่ทันเบิดวันที่10พู้น
ขึ้นเลย ลอกตีนลอกตีนมันน้องเยี่ยมเอายังมาลอกตีนเฮ็ด หึงๆออกมาเทื่อหนึ่งพุ่นน่ะแสบหน่อย โอ้ตัวเสียลงเลย
เสียงลงใส่เบอร์เอ้ยถ่ายคลิป
พุ่นน่ะหึงว่าซั่นข้อยสิเอาเมื่อได้ซั่นล่ะข้อยเอาเมื่อนะข้อยบ่ให้เล่นนะ
เอามาขอเอาเสียงลงค่ะ
คือเป็นน้ำผาเอาผามาฟังก่อนพี่ตัวก่อน
น้องเยี่ยมว่าซั่น <laughs> กำลังสิลอกตีนเฮ็ดลงไง
แบ่งให้อาแล้วมาแกง
แม่นแบ่งเนาะ
ว่าเซียนนะ
สิไปหาเอาใหม่ละ
สิไปหาใหม่ยายวะลอก
นี่แหละ
เฮ็ดบ่อยากหลายปานใดบ่ลุงเอ้ย
เครื่องกระตา
ใช่เอาถุงยางมาดูแบ่งมาให้เมื่อแบ่งใบหลังสีเขียวบ่ลุง
ให้อาละเอาก่อน
แม่น
มานั่งลงมานั่งลง
พุ่นน่ะแสบแสบ
จะได้โทรศัพท์ใหม่แล้วก็
ถูจ้าก่อน
กรอบด้วยน้องมดบอกว่ากรอบให้เนาะ
เพิ่นได้โทรศัพท์บ่
เอากรอบ มันไปเลย แต่บ่เอาใส่กรอบนะก็
บ่ค่อยปาไว้อยู่เรือนพู้น ปาในกระตาเสื้อผ้า
เงินผู้
เฮาเราบ่ได้ซักเสื้อผ้า
สักแล้วแต่ที่หาพู
<laughs> เจ้านั่นใด
ว้ายตื่นนอน
เออ
ใส่เลย
บ่ได้กินลีเดี๋ยวน้องมอส
โอ้สิได้กินหยังได้ยายเอ้ย
หาก็บ่ได้
บ่ได้กินเห็ดอย่างอื่นน่ะก็พอได้กินอยู่บ่ได้กินแต่เห็ด
เฮ็ดบ่ได้กิน
แม่นบ่ค่อยมีเห็ดบ่ลุงเอ้ย
เดี๋ยวก็เบิ่ง
ไปหาก็มันบ่มีมื้อนี้เห็นอะ อ้าวไปหาได้มื้อนี้ตอนเช้าไปกับสาวเอื้อย วางใดวางให้มาเด้
เอาล่ะเอาเทศท่านมาบ่
เกี่ยวข้าวถายังถาน้องเทนน้องน้ำปิดเทอม หากเขาเจ้าน่ะเปิดเทอมแล้วบ้านเฮานะ
เออทางเขาเจ้านั่นปิด
แม่น
เฮาน่ะ
เฮาน่ะเปิด
เปิด ยามดำนาน่ะเขาเจ้าเข้าโรงเรียน แต่เฮาน่ะปิด
เจ้าได้กินจักเทื่อละยายแกงเห็ดนะ
เฮาก็สิได้กินนี่แล้ว
หาก็สิได้กินนี่แหละยายว่า
เมื่อวานข้อยก็ได้น้อยหนึ่งก็พัดกินก็แซ่บ
จะพากินเมื่อวานนี่
มากับ
แซ่บบ่ตูนะฮะ
แซ่บเลย
ปาดโต คากล้วยกันคักขนาดบ่ลุงให้แซ่บน้อย
บ่
โอ้ยเก็บเห็ดผู้เดียวก็บ่ถ่ายคลิป
จักสิถ่ายคลิปเลยถ่ายเก็บผู้เดียวจักไอ้มือเลยว่าเบือกเลยสิมาเก็บเห็ด
มายายมาพี่
แกงหนึ่ง
แกงหนึ่งบ่ลุงเอ้ย ประมาณแกงหนึ่ง มาแกงอยู่บ้านหลังสีเขียวบ่ลุงเอ้ย เห็ดปวกเห็ดปวกจิกบ่นี่นะเห็ดปวกจิก
ปวกกิ๊ก
เห็ดปวกจิกบ่ลุงเอ้ย
อันนี้เห็ดปวกอันนี้หนึ่งก็สมแซ่บนะ
เห็ดปวกอันนี้ได้
ก็สมนะมันซื้อสมจักหน่อยนะกินกับดิบเออ
แซ่บเลย วันนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุงถ้าพอคลิปหน้าปะลุงสบายดี เดี๋ยวน้องมอสก็สิกลับก่อนปะลุงเอ้ย